โอ้ขึ้นเยอะเลยนะคะ งามมากเลยจ้า ตอนนี้นะคะ เขียวเต็มทุ่งเลยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ป่ากระเทียมอีกแล้วนะคะ จะเห็นว่าโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้เอาไปดองได้แต่ค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะคะ จะไม่เหมือนตอนอ่อนนะคะจะนิยมกินตอนใบกระเทียมป่าจะนิยมกินตอนอ่อนๆนะคะ งอกขึ้นมาอ่อนๆเลย แล้วก็กินดอกนะคะ แต่ว่าเก็บอย่างนี้ก็เก็บได้ค่ะ ก็กินได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ ดอกกำลังขึ้นนะคะ เก็บกระเทียมป่าอีกแล้วนะคะ ต้องขอบอกว่าครั้งที่แล้วที่เก็บไปตะกร้าหนึ่งนะคะ ผัดกินแทบทุกวันเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ จะหวาน จะผัดใส่หมูใส่กุ้งหรือผัดเปล่าๆก็อร่อยนะคะ ลักษณะแบบนี้เอาไปดองเอาไปผัดนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เริ่มแก่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังกินได้อยู่ ตอนนี้กำลังมีดอกนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ถ้าดอกโตขึ้นนะคะ กินดอกอร่อยอย่างนี้เลยค่ะ เราตัดไปเนี่ยเขาก็แพร่พันธุ์อีกนะคะ คือเขาแพร่พันธุ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขย่าเขย่านะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ ก็ดอกก็อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้1ตะกร้าแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันนะคะ น้ำเย็นมากเลยจ้า ตอนนี้น่าจะประมาณ5องศานะคะ โอเคค่ะ กลับแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่มืดเลยนะคะ เพราะว่า พระอาทิตย์เริ่มตกดินช้าลงช้าลงค่ะ นะคะ เยอะมาก แม้แต่ตรงริมทางก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นเขียวๆข้างล่างนู่นก็กระเทียมป่านะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มริมทางเลยนะคะ